ห้องเหนียเนี่ย
วันนี้เราจะพามาติดตามความน่ารักของสองสาวคู่ซี้นั่นก็คือพังแสนรู้และพังยุ้ยแม้จะเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ด้วยกันตลอดแต่ทั้งสองก็มีวิธีหากินที่เป็นสไตล์ของตัวเองแต่กลับเข้ากันได้อย่างลงตัวเราไปชมความน่ารักของทั้งสองสาวกันเลยค่ะขอขอบคุณศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะที่อัปเดตความคืบหน้าของสองสาวมาให้แม่ๆ FC ได้ชมกันค่ะ
พอเห็นพวกเรามานี่
เห็นเขาปุ๊บฝั่งขึ้นมา
รีบเดินขึ้นมา
สองคนเนี่ยมา
มาอีกแล้วอ่ะ หยิกก้นหน่อยนะ หยิกก้นหน่อยนะ เซลู ฟ้องอะไรอ่ะฟ้องอะไรพี่เซฟ
ห้องแต่ห้องว่าฮะ
ฮะ ฟ้องอะไรพี่เซฟ
นี่บัดดังไฟก็ปิ
แสนรู้พี่ฟ้องอะไรคะ
ร้องอีกทีสิ ร้องอีกทีปนหน่อย
จ๋า งงใส่เสื้อแดงมาตึงกู่
ตะกี้มีความพยายามไต่ขึ้นตรงนี้ตะลิงตรงนี้
อุ้มตะอุ้มตุยนะ
ดูเท้าเปื้อน
อุ้มตะอุ้มตุย พี่ไม่ลงไปเล่นน้ำอีกอ่ะ พี่ไม่ลงไปเล่นน้ำอีกอะคะ ยุ้ยฝุ่น
ยุ้ยห้ามเล่นดินยุ้ย
ยุ้ยมันเป็นฝุ่นลูก
ยุ้ยอย่าเพิ่งเล่นดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ความคันความคันยุยยุยยุยคัน
ยุ้ยเอาหัวถูต้นไม้ตรงนู้น
จับหน่อยได้ไหมคะขอจับหน่อยได้ไหมคะ ขอจับนิดนึงนะเอ้ยตายละ เอ้ย หญิงสาวที่หนักกว่าผู้ชายช้างงา จุ๊บปี้จุ๊บปี้
เสียงเหมือนพัดลมมือถือเลยค่ะ
เออเสีย พัดลมมือถือโอ้คันแล้ว ตลกพอจะรู้โห สาวอ้วบขอขบแก้มหน่อยใช่ไหมคะ แสนรู้น่ารักเนอะแม่เนาะ
ไปหาของกินแล้วไปยืนเขินอยู่นี่มันได้กินนะ
เห็นคนแปลกหน้าเดินขึ้นมาก็เดินขึ้นมาเมื่อกี้ก็ยังอยู่ในน้ำอยู่เลยอะ เอา
ไม่อย่างนะ ไม่อย่างนะ เอาตัวเข้าถู
โอ้โหกิ่งนี้จะหักไหมน่ะ มันไม่สะใจเนาะ ไปละ ถ่ายหนูหน่อยสิคะ ถ่ายหนูหน่อยสิคะ ถ่ายหนูคนสวยหน่อยสิคะ ดูท่าเขาแม่ หมันเขี้ยวเหนียงเนาะหมันเขี้ยวเหนียงใช่ไหมคะเหนียงแข่งกับน้องมีนาเลยอะ
ยุ้ยนี่แบบไซส์เนี่ยเทียบกับช้างพายได้เลยอะ ถ้าติดงา
ตัวใหญ่กว่าช้างไว
เอา งามาติดนี่เป็นพายแสนรู้
ไปแสนรู้ว่ามีงาใช่ก่อ น้ำหนัก3 ตัน 4ค่ะในขณะที่ช้างงาที่วันนั้น หนุ่มๆจากแก๊งปังไม่วังมาชั่ง3 ตัน 1 3 ตัน 2 เลย
เอามาจุ๊บพี่จุ้ยเลยนั่นน่ะที่เปิดตรงนั้นน่ะ
มันเป็นขี้เปอะลูกมันเป็นขี้ดินนะเราจะไม่จุ๊บกันนะ <laughs> ตรงนี้เป็นน้องยุ้ยนะคะแล้วก็น้องแสนรู้ค่ะ ป้าจุ้ยทำเสียงมีนาได้เหมือนมากค่ะ <laughs> เสียง มีนาเด็ก
เดี๋ยวจะเป็นทีมพากย์เสียงละ
มีนาคือแบบว่าเวลาไปถ่ายนะแม่มีมีมทุกวันเลยแปลกใจ ชอบเล่นกล้อง น้องยุ้ยจับได้ไหมคะแม่น้องยุ้ยก็จับได้นะเนี่ยเห็นไหมกระต่ายจับแล้ว
ดมดมดมอะดมดมดม
ลุงแทนบอกว่าขอเชียงหน่อยจ้า
ดูกางเกงของยุ้ยตะเข็บปริแล้วนะครับ ฟูกข้างในเริ่มจะหลุดออกมาละเป็นสีขาว ตอนนี้สองสาวเจอหญ้าแล้ว
มีรั้วไหมเนี่ย สับสน โอเคไม่มี อุ้ยสะดุด
จุ้ยไปจอดรถไว้ไกลมาก ลุลงไปเลย ไปลงไปลงไปแล้ว ลงไปแล้ว มายืดลงไปหลุมปะนะ
เอายุ้ยลงเหรอนึกว่าแสนรู้ลง
ลงไหมแสนรู้ลงไหม
ยุ้ยนำร่อง พี่แสนรู้จะตามไปเลย พี่แสนรู้ตามลงไปเลยลูก อะไรนะอยากเห็นสองสาวเล่นน้ำเหรอคะน้ำมันมีน้อยค่ะแม่มันไม่พอที่จะอาบทั้งตัว <laughs> มันไม่พอกลิ้ง เอาละเอาละละจะลงไปก็ ขอลีลานิดนึงค่ะมี่บอก หนูขอลีลานิดนึงนะคะ
นี่เตรียมเล่นขี้เปอะแล้วกันนี่
อ๋อไอ้น้ำเต่าคอแข่งของจัง ปอกปอกปอกกลอกปอกปอกกลอกปอกปอก น้ำพอฝนไม่ตกน้ำก็เหลือนิดเดียว อยากถามพี่กระตุ๋ยว่าตอนไปถ่ายมีนาหลับนั้นกั้นขำยังไงคะ
อ๋อ
กั้นขำไม่พอนะคะเหมือนจะกั้นหายใจด้วย
ต้องอยู่นิ่ง
<laughs> ต้องอยู่แบบนิ่งให้นิ่งที่สุดเลยค่ะห้ามขยับ
ช็อตที่น้องขยี้ตาคือแบบน้องเห็นอะไรหรือเปล่าแบบ
เออ
ใครยืนตรงนั้นอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ขยี้ตาหน่อยสิ
<laughs>
เอางงขยี้ตายังละออนนี่
เออ
เหมือนคนเอามือขยี้ตาเลย
แต่ละคนคือนิ่งค่ะแล้วก็คือแบบว่าห้ามเสียงดัง เหมือนแบบเหมือนหยุดหายใจไปด้วยเลย โหหอบปนดึงหญ้านั้น
เข้า